คุณเคยตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตอนตีห้าแต่สุดท้ายตื่นมาตอนแปดโมงไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายคนตั้งใจจะเปลี่ยนตัวเอง อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากเริ่มวันใหม่ให้เร็วขึ้น แต่พอถึงเวลาจริงๆ เสียงแรกที่เราชนะไม่ได้เลยมันคือเสียงในหัวของตัวเองครับ มันบอกว่าอีกห้านาทีค่อยลุก และสุดท้ายห้านาทีก็กลายเป็นสองชั่วโมง ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดีครับ เพราะผมเองก็เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน ผมเคยเป็นคนที่นอนตีหนึ่งตีสอง ตื่นสิบโมงเที่ยง ไม่ว่าจะตั้งนาฬิกาปลุกไงก็ลุกไม่ขึ้นครับ จนวันหนึ่งผมเริ่มถามตัวเองว่าทำไมผมถึงแพ้ทุกเช้า ทั้งที่ผมอยากจะเปลี่ยนคำตอบก็คือว่าผมพยายามเปลี่ยนพฤติกรรม โดยที่ยังไม่เปลี่ยนระบบชีวิตครับ การตื่นเช้ามันไม่ใช่เรื่องของนาฬิกาปลุก แต่มันเป็นเรื่องของระบบสมองและวิธีที่เรามองชีวิตในตอนเช้า วันนี้ผมอยากจะมาพาคุณเข้าใจว่าทำไมเราถึงตื่นเช้าได้ยาก และเราจะสร้าง Morning Routine ที่ดีและยั่งยืนได้ยังไงครับ เวลาที่คุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ร่างกายของคุณไม่ได้พร้อมพร้อมไม่ได้ตื่นพร้อมใจของคุณเสมอไปครับ ในทางวิทยาศาสตร์เรามีสิ่งที่เรียกว่าวงจรการนอนหลับ sleep cycle ซึ่งรอบหนึ่งจะยาวประมาณ เก้าสิบ นาที ถ้าคุณตื่นตอนที่สมองยังอยู่ในช่วงหลับลึก ต่อให้คุณตั้งนาฬิกาปลุกได้ตรงเวลา คุณก็จะรู้สึกเหมือนโดนลากออกจากฝัน แต่ถ้าคุณตื่นตอนที่ร่างกายเข้าสู่ช่วงหลับตื่น หลับตื้น คุณจะตื่นได้ง่ายขึ้น และรู้สึกสดชื่นกว่าหลายเท่าครับ ผมจำได้เลยว่าวันที่ผมเริ่มตื่นในตอนที่ห้าในสัปดาห์แรกผมพยายามฝืนสุดชีวิต ตื่นมาแบบมึนๆงงครับ อยู่ครึ่งชั่วโมง แต่พอผมเริ่มเข้าใจวงจรของตัวเองว่า ผมเปลี่ยนเวลานอนให้เร็วขึ้นจากตีหนึ่งตีสองเป็นสี่ทุ่ม และผมรู้สึกว่าตื่นและลุกง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องฝืนตัวเองมากครับ เพราะสุดท้ายแล้วการตื่นเช้ามันไม่ใช่เรื่องของแรงบันดาลใจ แต่มันเป็นเรื่องของจังหวะชีวิต อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือฮอร์โมนในร่างกายครับ ตอนกลางคืนร่างกายจะหลั่งเมลาโทนินเพื่อให้เราง่วง แต่ตอนเช้ามันจะเริ่มหลั่งคอร์ติซอลเพื่อปลุกให้เราตื่น ถ้าคุณนอนดึกเกินไประบบนี้จะรวนครับ ร่างกายยังไม่ทันสร้างคอร์ติซอลคุณก็ตั้งนาฬิกาปลุกไปแล้ว ผลก็คือตื่นแต่ไม่ตื่นจริงครับ อย่าเพิ่งโทษตัวเองที่ตื่นเช้ายาก เพราะบางทีคุณไม่ได้ขี้เกียจ คุณยังแค่ไม่เข้าใจร่างกายของตัวเองมากพอ และนี่คือเทคนิคตื่นเช้าแบบไม่ทรมานนะครับ ที่ผมจะมาแบ่งปันกับทุกคน ก็คือเจ็ดเทคนิคที่ผมใช้ทุกวัน ที่สามารถเปลี่ยนให้ผมจากคนที่นอนตีหนึ่งตีสองกลายเป็นคนที่สามารถตื่นตีห้าได้เกือบทุกวันนะครับ เทคนิคที่หนึ่งนอนให้ตรงเวลาเดิมทุกวัน อย่าคิดว่าจะนอนดึกวันหนึ่งแล้วค่อยนอนเร็วในวันต่อไป สมองของเราไม่เข้าใจคำว่าชดเชย สมองเข้าใจคำว่าความสม่ำเสมอครับ พอคุณหลับในเวลาเดิม สมองจะเริ่มสร้างเมลาโทนินตรงจังหวะ ยี่สิบเอ็ด วันเท่านั้นครับ ร่างกายคุณจะจำเวลาตื่นได้เองโดยที่ไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุก เทคนิคที่สองห้ามกดเลื่อนเสียงนาฬิกาปลุกครับ มันคือสัญญาณของการตัดสินใจครั้งแรกในวันนั้น ถ้าคุณแพ้ตั้งแต่แรกของวัน วันนั้นคุณจะแพ้ในเรื่องอื่นต่อเนื่องไปหมด เพราะการกดเลื่อนนาฬิกาปลุกคือการบอกสมองว่าเรายังไม่พร้อมที่จะเริ่มใหม่ครับ เทคนิคที่สามเปิดม่านให้รับแสงเข้า แสงธรรมชาติจะหยุดการหลั่งเมลาโทนินภายใน ห้า นาที แค่เปิดม่านให้แสงแดดแรกส่องหน้า คุณจะรู้สึกเหมือนร่างกายถูกปลุกโดยธรรมชาติ เทคนิคที่สี่ ดื่มน้ำหนึ่งแก้วทันทีหลังตื่น เพราะตอนหลับถึงหกถึงแปดชั่วโมงเราจะสูญเสียน้ำจำนวนมาก การดื่มน้ำจะปลุกระบบประสาท และเพิ่มการไหลเวียนของออกซิเจนทำให้เราไม่ทำให้หัวไม่หนักและสมองตื่นไวขึ้น เทคนิคที่ห้า ขยับตัวทันทีหลังตื่นนอน อย่านั่งนิ่งบนเตียงเกิน สามสิบ วินาที เพราะสมองจะคิดแทนว่าเราจะนอนต่อไหม ให้ลุกขึ้นขยับตัว ยืดกล้ามเนื้อหรือทำซิทอัพเบาๆสิบครั้ง แค่นี้สมองก็จะทำให้ร่างกายตื่นเต็มระบบครับ เทคนิคที่หก เตรียมสิ่งที่รอคุณในตอนเช้าไว้ก่อนนอน เช่น เตรียมชุดออกกำลังกาย รองเท้า หนังสือ หรือเพลย์ลิสต์เพลงที่ชอบ เพราะสิ่งนี้จะกลายเป็นแรงดึงดูดทำให้คุณอยากลุกขึ้นครับ สิ่งที่ผมทำเป็นประจำเลยก็คือ ผมมักจะใส่ชุดออกกำลังกายนอนนะครับ พอเวลาที่ตื่นมาผมก็สามารถ ที่จะอ่า ดื่มน้ำออกกำลังกาย และก็ออกกำลังกายได้ง่ายขึ้นนะครับ เทคนิคที่เจ็ด เริ่มจากเล็กก่อนเริ่มจากเล็กๆก่อน อย่าพยายามเปลี่ยนหมดในวันเดียว หลายคนล้มเหลว เพราะอยากทำให้ทุกอย่าง perfect ตั้งแต่วันแรกๆ แต่จริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงมาเริ่มจากก้าวเล็กที่เราทำได้ในทุกๆวันครับ อย่าพยายามทำ meditation meditation workout journaling พร้อมกันแค่เริ่มจากตื่นตรงเวลาก็ถือว่าชนะแล้วครับทุกคน การตื่นเช้าคือจุดเริ่มต้นครับ แต่สิ่งที่ทำให้คุณรักษามันได้คือระบบครับ ที่อยู่หลังจากนั้นผมใช้หลักง่ายๆจากชา ดาโดฮิส ที่เรียกว่า habit loop ประกอบไปด้วยสามส่วนครับหนึ่งเลยคือ cue สิ่งกระตุ้น เช่น เสียงนาฬิกาปลุก สองคือ routine พฤติกรรม เช่น ดื่มน้ำออกกำลังกายครับ สามเลยคือ reward หรือรางวัล เช่น ความรู้สึกภูมิใจ สดชื่น หลังตื่นนะครับ ถ้าคุณเชื่อมสามอย่างนี้เข้าด้วยกัน สมองจะเริ่มมองการตื่นเช้าเป็นสิ่งที่น่าทำ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องฝืน เริ่มจากกิจกรรมที่คุณอยากทำครับ เช่น อ่า ถ้าคุณอยากจะ ตื่นมาอ่านหนังสือ ออกกำลังกาย หรือว่าทำสมาธินะครับ พอสมองเริ่มหลั่งโดปามีนจากกิจกรรมดีๆเหล่านี้ คุณจะค่อยๆติดรสชาติของในในตอนเช้าเองครับ สำหรับผมรูทีนง่ายที่มีสามอย่างที่ผมมักจะทำในทุกวันนะ ตื่นมาดื่มน้ำอ่า cardio วิ่งสามกิโลนะครับ แล้วก็ทำสมาธินะครับ ก่อนที่จะอาบน้ำไปทำงาน มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากครับ แต่ทำให้วันของผมเริ่มจากภายในก่อนเสมอ และคุณจะไม่มีทางตื่นเช้าได้ทุกวันครับ ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณต้องตื่นไปทำไม คนที่ตื่นเช้าได้ทุกวัน เขาไม่ได้มีระเบียบมากกว่าเราครับ แต่เขามีเหตุผลที่ใหญ่กว่าเสียงง่วงในหัว ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองว่า ถ้าผมตื่นเช้าได้ทุกวันชีวิตผมจะดีขึ้นแค่ไหน คุณอาจจะมีเวลาอ่านหนังสือเพิ่ม มีเวลา คิดชีวิตเพิ่ม หรือแค่ได้ใช้ช่วงเวลาที่โลกยังเงียบเพื่ออยู่กับตัวเอง เพราะตอนเช้าคือเวลาของคนที่สร้างอนาคต ส่วนคนที่ยังนอนคือคนที่ปล่อยให้อนาคตผ่านไปทุกวันครับ สุดท้ายแล้วการตื่นเช้าไม่ใช่เรื่องของนาฬิกาปลุกครับ แต่มันเป็นเรื่องของตัวตนใหม่ ที่คุณกำลังสร้างขึ้นทุกวัน ทุกเช้าที่คุณตื่นทันพระอาทิตย์ คุณกำลังชนะคนทั้งโลกที่ยังไม่ลืมตา และจำไว้นะครับว่าอย่าแค่ตื่นเพื่อใช้ชีวิต แต่จงตื่นเพื่อสร้างชีวิตของคุณเอง เพราะคนที่ชนะตอนเช้ามักจะชนะทั้งวันเสมอ และถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ผมฝากกดไลค์กดติดตาม และทำไมการอ่านหนังสือถึงช่วยให้คนรวยขึ้น คลิกที่คลิปนี้ได้เลยครับ แล้วเรามาหาคำตอบกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ